สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดโพนะคะ วัดโพครับ วันหยุด
ไม่พอหรอกค่อยนั่น
ก็มาวัดโพกัน นี่นะคะ วัดโพสวย สวยงามอารามมากครับ สวยสวยวัดโพ ไม่มีที่ไหนสวยอีกแล้ว วัดสวยทุกที่ค่ะ ยอด สวยมาก สมัยนั้นกับสมัยนี้นะ ท้องฟ้าก็ครึ้มสบายสบายเย็นมากสบายเลย มาทางนี้ครับ ทางนี้สวยงามมากครับ สวย
ตามแต่ที่เป็นเอกชนหรอที่เป็นวัดประมาณเต็มที่เป็นวัด ไล่ล้านไปไล่ล้านไปก็ดีก็เยอะหมด ตามที่รถและตามที่เป็นไทยเป็น